กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องบองปลายเบิร์ดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องมื้อนี้พ่อพ่อกับซองสังลีพาทำคือเก่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้สังลีก็มาอยู่เซโนพี่น้องเอ้ย ว่าสิไปเฮือนแม่สีเนาะพี่น้องแต่ มาแวะ เอาบ้านประตูมาเปลี่ยนในห้างเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย ก็คือ อ่าบ้านแมตรเก้าสิบเด้อพี่น้องว่าลื่นกันอยู่สิบเซนเนาะพี่น้องบ้านตัวเก่าสองเมตรพี่น้อง อ่าถือว่าเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็บ่ได้คิดค่าใช้จ่ายหยังหลายพี่น้องเนาะพี่น้อง กลับไปพบพ่อกันทางเซน บ้านสนามไซพี่น้องเฮือนแม่สีเนาะ อ่าตอนไปก็มีอย่างอื่นพี่น้องมีพอเนาะพี่น้อง อ่าตาอ้วนไปโรงเรียนพี่น้อง
นี่บอกข้างหลัง
ไปพี่น้องไปพบพ่อกันอยู่ทางพุ่นเนาะพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องมันในทางนี้ก็มาฮอดเป็นทีมฮอดแล้วพี่น้อง ได้ทำการมากแล้ว อ่าต้องอ่าสวัสดี
บายดีพี่น้อง
สีฮะ
เดินทาง
<laughs> สบายดี นายกึกกึย ฮะ อืมไปถึงไปไหน เอาไปเบิ่งทางเทิงเนาะพี่น้อง อ๋อพอกันมากเลย ได้ช่างเด่นเอ้า
เป็นประค่าสุด เอาสบายดีพี่น้อง คุณมาสั่งนี่โบเลยมา
อ่า เป็นไงนี่
พากันลงมากเมื่อกี้เนี่ย ฮอนแดดน้อง คือเดี๋ยวฝนจะตกเหมือนซัก
อ่า เห็นมากเลยมุ่งเลยบอลเลยไหน
มากเลยมุ่งเลยนะ
เออ เราส่งเก่ามานี่
นะต้องเก่าเราต้องเก่า
พูดมากอะไรให้ชิโต้ป้ารักกันทีนะมันบ่มีรถเด้เพราะว่าบ่ฮู้หวังชื่อฮะเจ้าชิโต้เคยไปสู้เลย
โอเคเนาะพี่น้องวันนี้ทาง ทางคนก็กำลังมากก็ยังอันนั้นนะพี่น้องเลย อากาศก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้องทางอ้ายก็กำลังมากหลังคาพี่น้องเอ้ย อ่ะ พี่น้องก็สิไปซื้อสังกะสีมาใส่พี่น้องเผาเฮ็ดเผาแล้วเนาะมันก็ย่านฝนตกผ่าลงพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ก็ โอเคพี่น้องวันนี้สร้างลี่ก็สิขึ้นไปซอยเป็น เฮ็ดหลังคาพี่น้องเอ้ย น้องภาพ เอาเตาตับร้อยแผ่นนะ
เจ้าตับกูไล่กูไล่ลบมันเลยนะสิบเจ็ดสิบเจ็ดกูมาแทกใส่ทองกูไล่มันครับ
เออมันตกอยู่ร้อยแผ่นมันบ่
เจ้าตับ
เอาเอาตับหนึ่งมันมีห้าแผ่นเด้
เออหาแพ้
เอาตับกับร้อยแผ่นเนาะ
เขาใส่ใส่ใส่บอลประตูเด้ บอลประตูเขาลงนั่นนี่
บ่ได้คันห้องบ่ได้ลายคันห้องน้ำบ่
คันห้องไปเย็นไปไล่ตัวน่ะ
เออไม่ได้แต่อ้อมซื่อๆเนาะ
อ้อมสื่อรอบสามแถวนะนี่นะ
อ่าโอเคโอเค
ท่านได้ดอกมัน
อ่า ไว้ลายคันห้อง
แล้วจะไปเอาลังกะซีนี่ว่ากันอยู่
โอเคเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลัง ไปพี่น้องไปขึ้นทางเทิงไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องมาทางนี้ขึ้นมาอยู่เทิงพี่น้องเลย
เปลี่ยน
อ่าเถอะพี่น้องราคาก็สิประมาณนี้พี่น้องเลย
น้ำน้ำเด้
ไม้ก็ยังดีอยู่พี่น้องเลย
ใช่ไหมคนละภาคมันเป็นหกโตนะ
เออ
เวลาฝนตกแห้งมาบ่ไกลบ่น้ำบ่ฮอดบ่ฮอดเขาดิ
บ่บ่ฮอดเด้กำแพง
เห็นทางนี้
อันนั้นก็เป็นหนทางเนาะพี่น้อง
มีเวลาหลังจากแกะเฮ็ดอีกอีกช่วงช่วงที่เราใหญ่ หมดแล้ว
ได้วะ
เดี๋ยวเขาได้ซื้อได้อยู่ในที่ของเจ้าดีดาว
เพื่อนนี่ก็หลายปีแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยทางกะสีก็จนเก่าซอดไปแล้วเนาะ อ่าทางนี้ก็ดีใจนำขอบขอบ ขอบบุญขอบคุณนำหลายๆที่ เอฟ ซี ช่วยเหลือ เนาะพี่น้อง
เดี๋ยวราคาหน่อยออกมาเลย
ซอดไปแล้วพี่น้องเอ้ยสังกะสีกัน เขาเมี่ยงเบิดพี่น้อง บอนซอดก็มีหลายบ่อนพี่น้องเลย อ่ะพี่น้องไปเบิ่งน้ำกัน นี่ก็บอนบอนเขาเมี่ยงเด้อพี่น้อง พี่น้อง ซอดพี่น้องเลย นี่เพิ่นเอาอันน่ะติดเอาพี่น้องเกียร์เลื่อนไปก่อนเนาะ อ๋อเห็นเลยพี่น้อง อ่ะมือจกลงก็ได้พี่น้องซอดมัน
เวลานอนก็จนเอา กระมังแล้วมาตองน้ำ
โอ้ อืม ยากเนาะพี่น้อง อ่าทั่วผ่านไปจุดสำคัญเนาะพี่น้อง ที่เพิ่นได้ช่วยเหลือพี่น้องเลย
กระเบื้องนี่ก็เป็นไฮมาได้นี่ไปเฮ็ดเฮือนให้เขา
เฮ็ดเฮือนให้เขาเมื่อก่อนเนาะ
หลังคาเก่าเขามาใส่กระเบื้อง เฮ็ดบ้านให้เขาเลยเขาให้ เอากระเบื้องมาให้
ไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย
เรื่องเก่า
กระเบื้องนี่ก็หลายปีแล้วแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าไปเฮ็ดเฮือน ไปม้างเฮือนให้เขาแล้วก็เฮ็ดเฮือนให้เขาแล้วเขาก็เอากระเบื้องให้มาก่อนนะพี่น้องเอ้ย
เป็นบ้านเก่าบ่
ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง ส่วนไม้แป้นมันก็ ตัวใดก็เริ่มหักเริ่มแมงไปนำแน่แหละพี่น้องเอ้ย ว่าหลายปีเลยพี่น้อง เมื่อก่อนน่ะซื้อเอาไม้เถียงนาเขามาเฮ็ดเด้อพี่น้องเอ้ย สังกะสีเนาะพี่น้องสอดเบิดพี่น้อง ส่วนด้านนี้ก็ห้องน้องโตดเนาะพี่น้อง นั่นน่ะเป็นเฮือนครัวพี่น้องเอ้ย บรรยากาศประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ส่วนทางพุ่นก็เป็นเฮือน ของแม่ช่างลี่เนาะพี่น้อง หลังสีขาวพวกพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้อง นี่สิมาเซ็กเบิ่งไม้แต่ละโตแล้วพี่น้องว่ายังใช้ได้หรือบ่พี่น้องเอ้ย เป็นไรเนี่ยไม้นะบ่ได้เสริมบ่ บ่ได้สั่งมาเสริมบ่ไม้นะ
ซื้อเสริม
ซื้อเสริมบ่ อืม บ่ได้เสริมบ่ตัวนี้คือว่าแมงบ่ล่ะ หึ ดามมาบ่
แล้วตีคันห้องเขาต้องเสริมอยู่ตลอดตีไม่สี่แปด ใส่เพิ่งเลย
อ่า
เข้าใจบอกความหมายนั่น
อ่าอ่า
แล้วตอนมาเสริมเลย
ได้บ่ความหมายเพิ่นวะ
บอกจากความหมายนะ เอาพอดีอยู่พี่เลพี่เล
เออเขาบ่ได้อยู่พี่เลพี่เลก็โต
อ๋อโทษลบเป็นขัดอะไรลบมาใช่นี่ เราพลัง
หลังคาเฮือนเก่าพี่น้อง
งานเนาะ
ก็โอเคเนาะพี่น้องก็แล้วไปขั้นตอนที่หนึ่งพี่น้องเอ้ย มั่งสังกะสีแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยมีแต่สั่งไม้ปลาลมมาเนาะพี่น้องมาอีกอ่ะ ใส่ไม้ปลาลมแล้วเป็นที่เจือแล้วก็ซื้อที่ได้ซื้อสั่งสังกะสีมาใส่ไม้พี่น้อง อ่าถือว่าไม้ก็ได้เซ็กเบิ่งเบิดแล้วพี่น้องว่า ตัวใดมันพอเปลี่ยนพออันซื้อใหม่นะพี่น้อง อ่าส่วนใหญ่ก็ก็ยังดีอยู่เนาะคนนี้พี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้ช่างลี่กับซิดาลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงเท่านี้เด้อขอบคุณทุกกำลังใจและพี่น้องทุกคอมเมนต์ที่เข้ามารับชมทั้งสองช่างลี่พาทำพี่น้อง ก็พบกันคลิปใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนพี่น้อง